ครับไปติดตามข่าวสารกันนะครับเมื่อวานนี้นะครับทางสถานีโทรทัศน์นะครับทาง NBT อุบลราชธานีครับก็ได้มีการเปิดให้หน่วยงานภาครัฐครับทุกภาคส่วนในพื้นที่ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ในการร่วมบันทึกเทปโทรทัศน์ถวายพระพรชัยมงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นมื้อแรกครับ ที่ส่วนบริหารกิจการโทรทัศน์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุบลราชธานี หรือ NBT อุบลราชธานีครับ โดยมีทางหน่วยงานต่างๆนะครับ ได้ร่วมกิจกรรมกันนะครับบ่ว่าสิเป็นทางสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่สิบจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมด้วยหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนประชาชนในพื้นที่ของจังหวัดอุบลราชธานียโสธรร้อยเอ็ดบุรีรัมย์ มุกดาหารร่วมบันทึกเทปโทรทัศน์ถวายพระพรชัยมงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นมื้อแรก รวมจำนวน ยี่สิบเอ็ด หน่วยงาน เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงมีต่อประสบกนิกรชาวไทย นอกจากนี้ยังเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ทางนี้ครับเทปบันทึกถวายพระพรชัยมงคลครับสิเผยแพร่ออกอากาศในห่วงวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เชิญชวนรับชมผ่านโทรทัศน์ช่อง เอ็น บี ที ทู เอช ดี และ NBT ภาคอีสานกดหมายเลข สิบเอ็ด โดยช่องทางออนไลน์สามารถรับชมได้ทางช่องทาง YouTube ครับ โดยพิมพ์ค้นหาคำว่ารายการ NBTUBON รวมไปถึงทางแฟนเพจ Facebook พิมพ์คำว่า NBTUBON ครับ
ค่ะ